ครับผม มายามรอบช่วงเย็นครับ หลังจาก เอาติดภารกิจครับ บ่ได้มาสองมือครับบ่ได้มายามสองมือ ก็มีอาการคือเก่าแล้วครับ หลังเก่าครับ หลังเก่าหลังเดิมมีอาการเหมือนเดิม นะครับ เพิ่มเติมก็คือ สิยั่งอยู่บ่ครับ คือสิขาดคือเก่า ครับ อ้าวหรือว่า เป็นน้ำหนามบกซื่อๆครับน้ำลดเฉยๆหรือว่าปลาเขาครับ เดี๋ยวลุ้นกัน ครับผม หลังเปิดครับ อาจจะน้ำซัดก็เป็นได้ครับ อาจจะบ่แม่นปลาก็ได้ เดี๋ยวเบิ่งก่อน เป็นหยังมีหยังเขาบ่ สองมือครับ สองมือมายาม เงียบกริบครับ เงียบกริบเงียบแบบมีนาสงสัยครับ ปกติหลังบ่เปิดเลยครับ หลังหลอบขันปลาเขามันจะเปิดครับ ด้านหลังเสือกมัดดีอยู่ แต่ด้านนี้ปิดครับ ปิดสนิทเลย นี่ ครับปิดสนิทเลยแสดงมันต้องเข้า มันออกปองใดครับปลา เช็คเบิ่งกัน ออกปองใดครับปลา ปองนี้ซ่อมแล้วครับซ่อมแล้ว อาจจะออกมาได้ ด้านล่าง ดูดีด้านข้าง ด้านหน้าครับเบื้องด้านหน้า ก็เห็นครับ ออกปองไหนเนาะ โอ้ยครับออกข้างหลังครับ ตายตาย ออกข้างหลัง ออกอีกแล้วครับ โอ้ น่าเสียใจ อีกสองหลังเขาก็เงียบครับ เงียบเลยมมี ครับมีแววปลาเขา ครับเหลืออยู่หลังหนึ่งครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งกัน เหลืออยู่หลังเดียว ครับผมอ่ะ มาเบิ่ง ทางนกเป็ดครับเป็นยังไงแล้ว ซีฟองแล้วครับไอซีฟองแล้ว เอ อีกอันหนึงเป็นเปลือกหอยครับเอามาพางไข่ ครับไข่แต่ซีฟองนะคุณครับแม่มัน คุณครับทำท่าบาดเจ็บมาตีน้ำตามๆนี่คุณครับ คุณครับ เราบ่ต้องสนใจครับ ครับ หลังที่สี่เฮา หลังที่สี่หลังที่ห้าครับหลังที่ห้ามีหาหลัง บ่เข้าครับเงียบกริบเลย นะฝากคนติดตามเมืองเรื่องใจครับ Tung Kula Thailand ปลาหน่อยหลายๆครับอยู่ในอุ่ม